ห้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบเก้า น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมครับ ส่วนคือฟ้อนขันดอกครับ วันนี้มาในชุดสีม่วงด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ท่านคณะกรรมการและสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องจังหวัดพิษณุโลกทุกท่านค่ะ ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลขห้านาดา นางสาวยานิสาวิลลีค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สัดส่วน สามสิบ
สักครู่นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตสต็อปเวลาใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ หมายเลข หก น้องไมายนางสาวพัชรวรรณ โรจนนิติ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปริญญาตรี มหาวิทยาลัยนเรศวร คณะทันตแพทยศาสตร์ชั้นปีที่ สอง ค่ะ น้องไมายนะคะ เป็นลูกหลานของชาวจังหวัดพิษณุโลกโดยกำเนิด ในวันนี้รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสืบสานและต่อยอดประเพณีสงกรานต์ของจังหวัดพิษณุโลก สุดท้ายนี้ช่วยฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องไมายหมาย
ขอบคุณน้องไมค์ครับ หมายเลขเจ็ดครับ นางสาวจันทรัตน์จาวใจเด็ดนะครับ หรือว่าน้องเคสนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ความสามารถพิเศษคือรำไทย
สวัสดีค่ะ หมายเลขเจ็ดน้องเคส นางสาวจันทรัตน์จาใจเด็ด ปัจจุบันน้องเคสกำลังศึกษาอยู่คณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยว สาขาธุรกิจการบิน มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ปัจจุบันน้องเคสกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลก และท่านกรรมการท่านคณะกรรมการ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องเคสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องเคสนะครับ วินเวดดิ้งสตูดิโอส่งเข้าประกวดครับ
คุณวุฒิทุกท่าน และขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกด้วยนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข แปด น้องดีม นางสาวณัฐพัฒน์คำจำปา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยนเรศวร สาขาการบัญชีบัณฑิต คณะบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์ และการสื่อสารค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
กำลังศึกษาอยู่ชั้นปริญญาตรี คณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขาอนามัยและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาวิทยาลัยนเรศวร
นะครับ นี่คือทั้ง สิบแปด สาวงามบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ วันนี้วันสงกรานต์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็มาโชว์ความสวยงามด้านบนเวทีแห่งนี้กับสวนชมน่านของเรา
ค่ะ ท่านวุฒิพงษ์ภูมิประภา
นี้มาร่วมในการประกวดครั้งนี้ได้
ห้าน้องณดาค่ะ
หมายเลขแปดครับน้องดรีมครับ
หมายเลขสิบสามน้องบิวค่ะ
หมายเลขสิบสี่น้องปอยหวานครับ
และหมายเลขยี่สิบน้องนิวค่ะ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดน้องมด และหมายเลขยี่สิบเก้าน้องกระต่อยครับ
ทั้งสิบแปดสาวงามนะคะ ขออนุญาตเรียนนี้นะคะ ช่างภาพก็ได้บันทึกภาพร่วมกันนะคะ
ครับ ยี่สิบครับน้องวรรณการด้วงอิ่มหรือว่าน้องนิวครับ
หมายเลขหกค่ะ นางสาวพัชรวรรณโรจนนิติค่ะ หรือว่าน้องไมค์ค่ะ สุดท้ายในรอบสิบคนสุดท้ายได้แก่หมายเลข หมายเลขสี่ค่ะ นางสาวกัญญาณัฐเสือสงวนศักดิ์หรือว่าน้องแอลค่ะ
และในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งแปดสาวงามด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะกลับไปพักด้านหลังข้างล่างเวทีครับ
หยิบไมค์ฝากค่ะ
keyword แล้วส่งให้พี่นะครับ สาธุคุณเป็นแม่ย่านางนะวันนี้มีแต่คนไหว้คุณนะ โอเคครับ พร้อมไหมครับ ครับผม keyword ของน้องพรีมนะครับ คือ keyword หมายเลขหนึ่งครับ โอ้โห keyword นี้คืออารยสถาปัตย์หรือว่า Universal Design อารยสถาปัตย์หรือ Universal Design นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
อารยสถาปัตย์คือสถานที่ที่ออกแบบมาตามอารยธรรมของคนที่อยู่อาศัยค่ะ อย่างในที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็มีที่ที่สำคัญมากมายทางวัฒนธรรมค่ะ อย่างเช่น วัดพระศรีรัตวัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารค่ะ ที่ได้มีการประดิษฐานพระพุทธชินราช ซึ่งเป็นองค์พระที่สวยที่สุดในโลก และเป็นที่เคารพนับถือของชาวไทยและชาวจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
โอเคครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมครับ โอเค น้องนิวนะครับ ได้ keyword หมายเลขสี่ครับ keyword ที่ว่า วัฒนกรครับ keyword วัฒนวัฒนกรนะครับ วัฒนกรนะครับ พร้อมไหมครับ
ค่ะ วัฒนกรนะคะก็คือผู้ที่สืบสานวัฒนธรรมด้วยใจที่เปิดกว้างกว่าความเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็มีผู้ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรมหลายด้านทีเดียวค่ะ อย่างเช่นการเอ่อฟื้นฟูโขนการแสดงโขนนะคะ วัฒนธรรมทางด้านอาหาร หรือว่าจะเป็นดนตรีพื้น
ที่จะสร้าง Metaverse ขึ้นมาค่ะ ให้ทุกคนทั่วโลกได้มาเห็นในวัฒนธรรมของเรา สามารถแปลได้ทุกภาษาทั่วโลกทำให้ชาวต่างชาติและชาวไทย สามารถศึกษาและเที่ยวได้ก่อนมาสถานที่จริงค่ะ
ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล หรือมีสถานะเสี่ยงทางสังคมและเศรษฐกิจ โครงการเหล่านี้นะคะช่วยลดช่วยลดช่องว่างระหว่างสังคม และช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงการศึกษา และพัฒนาตนเองได้ใน
ปัจจุบันโลกเรานะคะกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตทางสิ่งแวดล้อมค่ะ เราจะมีการจัดตั้งองค์กรสีเขียวขึ้นมานะคะ เพื่อส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ ให้โลกของเรามีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนนะคะน้องกิฟในฐานะเยาวชนคนรุ่นใหม่ ก็เป็นหนึ่งในบุคคลนะคะ ที่อยากเข้าร่วมองค์กรสีเขียวผลักดันนะคะ ให้สังคมของเราเนี่ยหันมาเห็นคุณค่าและรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มีสิ่งแวดล้อมที่งดงาม ส่งต่อรุ่นลูกรุ่นหลานของเรานั่นเองค่ะ
จากระดับท้องถิ่นไปสู่ระดับสากลค่ะ โดยตัวอย่างนะคะ จังหวัดพิษณุโลกของเรามี local to global หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่พิธีกรได้ใส่นะคะ นั่นก็คือชุดตาไก่ชนเหลืองหางขาวค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพิษณุโลก นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในเรื่องของด้านอาหาร อย่างเช่นกล้วยตากของบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกของเรา
ปอยไม่ได้อยากเพียงแค่เป็นผู้ชนะเพียงเท่านั้น แต่น้องปอยยังอยากที่จะเป็นผู้ที่สืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทย ให้ยังคงอยู่สู่สู่คนรุ่นใหม่ต่อไปค่ะ และที่สำคัญน้องปอยอยากจะส่งเสริมความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย
สตาร์ทอัพครับผม
ค่ะสตาร์ทอัพนะคะคือกลุ่มคนที่เริ่มทำธุรกิจใหม่ค่ะ และธุรกิจนี้นะคะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ อย่างเช่น Grab หรือว่า ไลน์ แมน หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่มาอำนวยความสะดวกให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะ นี่แหละค่ะคือสตาร์ทอัพและ
งานที่เข้ารอบของเรานะครับได้แก่หมายเลข
นะคะ ค่ะ
สิบสาม น้องบิวนะครับ หมายเลข ยี่สิบเจ็ด น้องริมครับ
ค่ะ
เดินข้างหน้าสองก้าวได้เลยลูก
และท่านที่สองนะคะผู้ที่เข้ารอบห้าคนสุดท้าย ได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบสาม ค่ะน้องมิวนะคะน้องวนิธวนิธวรนิธวรานะคะเงินบำรุงค่ะ
หมายเลข ยี่สิบสาม ครับ น้องวารีงามขำหรือน้องน้ำเหนือนะครับ ลำดับที่สี่นะครับที่เข้าสู่รอบห้าท่านสุดท้ายครับ ได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบสี่ ครับ น้องทันพรหวางอุ่นหรือว่าน้องปอยหวานครับ
และท่านสุดท้ายนะคะที่เข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลขอะไรคะ หมายเลข หมายเลขหกค่ะนางสาวพัชรวรรณโรจนนิติหรือว่าน้องไมค์ค่ะ
นี่คือห้าสาวงามที่เข้ารอบ
ตอบคำถามนี้นะคะ เราจะมีคะแนนให้ทุกท่าน ยี่สิบ คะแนนค่ะ
ยี่สิบ คะแนนครับ
ใช่ค่ะกับในเรื่องของ สิบ คะแนนแรกเป็นเรื่องของการสื่อสารตรงประเด็นและเชื่อมโยง และ สิบ คะแนนสุดท้ายนะคะ เป็นบุคลิกภาพในการสื่อสารในที่สาธารณะนั่นเอง
ครับ ในฐานะนางสงกรานต์คุณจะใช้ตำแหน่งนี้อย่างไรในการสร้างความเข้าใจและความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทยของคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมากับโลกดิจิทัลครับ พร้อมแล้วตอบคำถามครับ
ค่ะ ในฐานะนางสงกรานต์นะคะ น้องกิฟจะใช้สื่อโซเชียลมีเดียค่ะ เพราะเราปัจจุบันนะคะสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะในยุคปัจจุบัน น้องกิฟก็จะใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะคะ โดยใช้หลักการ สาม ซี ค่ะ C แรกนั่นคือ Creative Content ค่ะ คือการสร้างคอนเทนต์ต่างๆนะคะนำเสนอประเพณีสงกรานต์เผยแพร่ลงสู่สื่อสังคมโซเชียลค่ะ
สังคมที่คนรุ่นใหม่หันมาเรียกร้องความเท่าเทียมทางเพศมากขึ้น คุณคิดว่าการมีณเวทีนางงามเช่นนางสงกรานต์ยังคงมีความจำเป็นอยู่หรือไม่ อีกครั้งนะครับ ในสังคมที่คนรุ่นใหม่หันมาเรียกร้องความเท่าเทียมทางเพศมากขึ้น คุณคิดว่าการมีเวทีนางงามเช่นนางสงกรานต์ยังคงมีความจำเป็นอยู่หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วตอบได้เลยครับ
ค่ะน้องบิวคิดว่าจำเป็นค่ะ เพราะการจัดประกวดนางสงกรานต์ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความสวยงามภายนอกเท่านั้นค่ะ แต่มันยังเป็นการรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของไทยค่ะ และเวทีนี้ก็เป็นอีกเวทีหนึ่งค่ะ ที่เปิดกว้างให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้มาแสดงความรู้ความสามารถบนเวทีแห่งนี้ค่ะ
คุณคิดอย่างไรกับการที่บางคนมองว่าการประกวดนางสงกรานต์เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ผู้หญิงแค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอก พร้อมแล้วตอบคำถามได้เลยครับ
น้ำเหนือคิดว่าการประกวดนางสงกรานต์นั้นไม่ใช่เพียงแค่ความสวยจากภายนอก เราต้องสวยจากภายในค่ะ อย่างเช่นตัวน้ำเหนือเองมีความงามอยู่สามหน้า หน้าแรกบอกความดี หน้าในบอกความสามารถแล้วก็หน้าที่บอกความสามารถค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่น้ำเหนืออยากจะบอกให้ทุกคนมั่นใจค่ะ และน้ำเหนืออยากจะให้ทุกคนร่วมกันรักษาวัฒนธรรมสืบไปค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเห็นความงามข้างในออกมาสู่ข้างนอก
อีกครั้งนะครับ หากวันหนึ่งเทศกาลสงกรานต์ในจังหวัดพิษณุโลกถูกลดความสำคัญลงในสายตาคนรุ่นใหม่ คุณจะฟื้นฟูประเพณีอย่างไร ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ
น้องปอยคิดว่าเราควรสร้างให้ทุกคนเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ของเราค่ะ และน้องปอยจะสร้างโดยการประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อโซเชียล น้องปอยจะวางกลยุทธ์ผ่านทางสื่อโซเชียลให้เข้าถึงได้ง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่มีหลากหลายภาษา เพื่อให้เข้าถึงผู้คนในหลายภูมิภาค รวมไปถึงการ์ตูนแอนิเมชันเพื่อให้เข้าถึงเด็กและเยาวชนได้ง่ายเพิ่มมากขึ้น
ไม่แค่สัญลักษณ์ของความสวยงาม แต่เป็นแรงบันดาลใจทางสังคมในระดับจังหวัดได้จริง เชิญตอบครับ
ค่ะน้องไม้เชื่อค่ะว่าบทบาทของเวทีนางงามไม่ได้มองหาแค่ความสวยงามอย่างเดียว แต่ต้องเป็นผู้นำวัฒนธรรม และก็สามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวจังหวัดพิษณุโลกได้โดยน้องไม้ค่ะจะใช้โอกาสนี้ละค่ะเป็นผู้นำเชิงสร้างสรรค์ในการที่จะสร้างพื้นที่ให้ผู้คนนะคะได้ออกมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ
ใช่ค่ะ
ผมตกใจมิส
อันนี้ก็มิสเหมือนกัน
มิสเราทำไม
<laughs> เป็นช่างภาพค่ะ
เป็น
เป็นช่างภาพ
เป็นนางทุงสะเทวีนะครับ เมื่อเมื่อช่วงเย็นนะครับ
<laughs>
เป็นไปช่างภาพนะครับ
ค่ะ และขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกันครับ
ร่วมบันทึกภาพกันในค่ำคืนนี้นะคะ ค่ำคืนอันทรงเกียรติที่เราเราจะเริ่มจากรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่นะคะ ได้แก่หมายเลข
หมายเลข ยี่สิบสาม ครับ น้องวารีงามขำหรือน้องน้ำเหนือครับ
น้องวารีงามขำหรือว่าน้องน้ำเหนือจะได้รับเงินสด แปดพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักการศึกษามอบรางวัลให้กับน้องค่ะ
รองชนะเลิศอันดับที่สามนะครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่ หมายเลข สิบสาม ครับ น้องนิทวราเงินบำรุงหรือว่าน้องบิวครับ
น้องบิวจะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
ทั้งห้าท่านถือว่าเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถทุกคนเลยนะครับ อีกแค่สองท่านนะครับ ผมขออนุญาตประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ได้แก่ หมายเลขหกครับ น้องพัชรวรรณโรจนนิติหรือน้องไมค์นะครับ ร้านพี่จับมาเรศวรส่งเข้าประกวดครับ
น้องมายจะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
รางวัลชนะเลิศ การประกวดนางสงกรานต์งานประเพณีสงกรานต์จังหวัดพิษณุโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบห้า ครับ น้องกรณิกากัญญาหรือน้องกิฟต์นะครับ
น้องกิฟจะได้รับเง สดเป็นจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมสายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะ
คุณตุ่นอินเตอร์ส่งเข้าประกวดนะครับ และแน่นอนครับว่าน้องกิฟต์นะครับจะได้เป็นนางสงกรานต์ประจำปีนี้ นั่นหมายความว่าหมายเลข
ค่ะ
สิบสี่ น้องน้องธัญพรหวังอุ่นนะครับ น้องปอยหวานนะครับ จะได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ
สำหรับน้องปอยหวานจะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
ครับหลานพี่จับมนเรศวรส่งเข้าประกวดนะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญทุกท่านถ่ายภาพรวมนะคะ บันทึกภาพร่วมกันด้านบนเวทีนะคะ แล้วเราก็จะมีการสัมภาษณ์เล็กน้อย
ครับ
ถึงความรู้สึกของน้องที่ได้รางวัลเป็นนางสงกรานต์นะคะ
ครับผม
ในปีนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอเชิญมอบให้กับรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ น้องปอยหวานครับเรียนเชิญด้านหน้าครับ
ต้องขอกันค่ะ
ในโอกาสนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะงดใช้เสียงสักเล็กน้อยเพื่อที่จะสัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ
เรียนเชิญผู้ที่จะมาสัมภาษณ์นะครับ ด้านบนเลยนะครับ เป็นนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะน้องกิฟต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะที่เชื่อมั่นนะคะแล้วก็เห็นศักยภาพของน้องกิฟแล้วก็เลือกน้องกิฟเป็นนางสงกรานต์พิษณุโลกประจำปีนี้ค่ะน้องกิฟรู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากเลยนะคะนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องกิฟได้มาประกวดบนเวทีแห่งนี้และครั้งแรกนี่แหละค่ะที่ทำให้น้องกิฟเห็นว่าประเพณีสงกรานต์ที่พิษณุโลกเนี่ยก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครเลยนะคะตั้งแต่น้องกิฟเข้ามายังเขตพิษณุโลกเนี่ยก็เห็นความสวยงามตระการตาของจังหวัดพิษณุโลกบ้านเราค่ะซึ่งน้องกิฟในฐานะที่เป็นได้รับเลือกเป็นเทพีสงกรานต์ของพิษณุโลกน้องกิฟก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาเที่ยวงานสงกรานต์พิษณุโลกบ้านเรากันเยอะๆนะคะเพราะว่าพิษณุโลกบ้านเราก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ ผู้เข้าประกวดวันนี้ทั้ง สิบแปด ท่านนะครับนางงามในทุก
ค่ะ